สวัสดีพี่น้อง สิไปประตูไส้พี่น้อง กำลังย่างอยู่บ่ได้ขี่รถหรอกเพราะว่ากะอยู่บ่ได้ไกลจากบ่อนย่างพักหั้นเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปประตูไส้เนาะเดี๋ยวสิขึ้นไป เทิงเพราะว่ายังบ่ทันได้เคยขึ้นไปจักเทื่อพี่น้อง มีแต่แบบว่าเห็นเห็นผ่านๆเนาะเห็นผ่านๆแต่เฮาบ่ทันได้เคยขึ้นไปสัมผัสหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขึ้นไป เทิงประตูไส้เนาะขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศอยู่เทิงๆ อยู่ภายในประตูไส้นะว่าสิเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังย่างไปอยู่ ก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะบรรยากาศ ไปสิไปไส
ถ้าสิไปประตูไชสิไปเบิ่งว่าล่ะเคยเห็นจักเทื่อเนาะสิไปเบิ่ง
ไปประตูไส้พี่น้อง ไป เบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ยัง ยังขามได้ที่นี่นี่นี่ทางหมาลาย
อย่างนั้น
มาขามทางหมาลาย อุ้ย คล้ายๆคือประเทศไทยเลยนะ มีทางหมาลายรถกะหลายตึกกะหลายพี่น้อง เวียงจันทน์ส่วนหลายตึกหลาย ฮะ ตอนนี้เรากำลังสิข้ามทางเนาะ ธนาคารนี่ยังกะหลายได้อยู่เวียงจันทน์นะ ส่วนหลายเห็นแต่ธนาคารหลายกับตู้ เอ ที เอ็ม บาบ่ลิ
เฮ้ย
นี่เนาะ ไฟแดงก็หลายพี่น้องเลย มาเวียงจันทน์นี่คล้ายๆคืออันนั้นเลยอยู่เมืองไทยเลยนะ บรรยากาศฮะ ตอนนี้เราอยู่ถนนลานสร้างพี่น้องนี่เนาะ ตอนนี้เราอยู่ถนนลานสร้าง โอ้ โดดหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวเราสิย่างไปประตูไส้เลยบัดนี้ ฮะ ย่างเอาพี่น้องบ่ได้อันนั้นซ้ำบ่ได้นั่งสามล้อหรอกเพราะว่า บ่ได้ไกลอะนะจากบ่อนที่ข้อยพักนะ แต่ว่าไปถาดหลวงนั่นน่ะสิได้ จ้างรถก็จะเอาพาไปอยู่เพราะว่าไกลนะ ถาดหลวงกับบ่อนทางพักนี่ก็ไกลกันก็จะว่า ถ้าไปถาดหลวงคือสิ จ้างสามล้อไปอยู่พี่น้องแต่ว่า มาประตูไส้นี่ <laughs> ย่างเอาเนาะบ่ไกลปานใด
ออกกำลังกาย
แห้งอยากจอยอยู่แห้งอยาก
หลังจากที่ขี่หลังจากที่อั่นขี่รถมาหลายแล้วก็เลยย่างมื้อนี้ออกกำลังกาย
แห้ง แมนอยู่สิพาสลิงย่างขี่รถอะเพิ่นบ่ได้มากได้พี่น้องเพิ่นเมารถ นั่งลิงน่ะ
ออกกำลังกายมื้อนี้
ข่อยนั้นได้เบิดถ้าขี่รถทำบ่ได้เมาดอกแต่ว่าสลิงนั่น มันเมาใกล้สิฮอดแล้ว มึงในพี่น้องคือเครื่องของนะ อันนี้ก็เป็นซีนนะน้ำสองจอกแล้วก็มะม่วงไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันมากินอะไร ตอนนี้เฮาก็ ฮอดประตูไชแล้วเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ งามงามเลยพี่น้อง ใหญ่ๆซะดอก นี่กว้างแฮงเลย งามแฮงนี่พี่น้องเอ้ยวิวดีดี วิวงามๆนะ กำลังย่างข้ามหนทางพี่น้อง สิเข้าไปข้างในเลยเนาะ ขามากกับบักไกลๆได้พี่น้องเพราะว่าหนทางมันหลายเส้นเด้ไปสิฮอดประตูนะ ใจกลาง ใจกลางประตูชัย นี่เนาะ
เป็นเลย
มาทางนี้ก็เป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีเลยพี่น้อง อันนี้เป็นด้านหน้า ด้านหน้าประตูไชถ้ากลางคืนน่ะ ก็จะสิเปิดแสงไฟ เปิดน้ำพุเปิดแสง อันนี้เป็นบริเวณทางหน้า นี่พี่น้อง
ขาย
นี่ บริเวณทางหน้านี่เนาะ สิขึ้นไปเทิงพี่น้องเมื่อกี้นี่มาถ่ายรูป นี่ก็จะถ่ายรูปให้คนละแฟนกับสลิง เป็นที่ระลึก แดดแห้งนี้ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มองเลยทางขึ้น คนละเท่าไหร่ สองคน คนละสองพันกีบนะพี่น้องเป็นเงินไทยประมาณสิบบาทป่ะ อันนี้คือ ผักของวัด มาเลยพี่น้อง ห้าม ขีดเขียนใส่ฝาเด็ดขาดเนาะ สันที่ เท่าไรเลยที่สี่นี่แหละพี่น้องเลย มีเครื่องขาย นี่เนาะ เครื่องไว้เป็นที่ระลึก แว่นตา เสื้อ ป่ะ หมดแล้วพี่น้อง วิวดีแห้งเลยนี้ ปานกรุงเทพ วิวปานกรุงเทพ นี่ เห็นแต่แบบตึก นี่เนาะ เห็นแต่ตึกแต่เกียงแบบนี้ โอ้พี่น้อง วิวดีแห้งเลย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้องเนาะ ว้านครหลวงตั้งใหญ่ตั้งกว้างอะไรพี่น้อง แนมไปสุดลูกหูลูกตาเนาะ งามขนาดพี่น้อง โอ้ สุดสุดยอด ทางนี้เด้เบิ่งยังทางนี้นะ มีสี่ด้านเนาะ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นด้านหลัง วิวงามมาเลยเลยพี่น้อง หลังจากชมวิวแล้วพี่น้องเลยก็สิลงแล้วบัดนี้ นี่เนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะอันนั้นบ่ได้ขึ้นไปฮอดสุดซ้ำพี่น้องขึ้นฮอดแต่ชั้นนี้ คนเขาก็มาแต่สุดแต่ชั้นนี้เลยพี่น้อง ส่วนหลายก็ สิลงแล้ววันนี้ก็ได้ บันไดลงก็คนละฝั่งเนาะกับทางขึ้น ทางลงก็แม่นทางนี้นี่ นี่อันนี้ อันนี้ทางลงเนาะ ไปลิงลงปะ ตอนนี้กำลังสิลงไป ตอนลงนะสิบ่เมื่อยคือตอนขึ้นดอก ขายเครื่อง ขายสินขายเสื้อ ขายหมวก
ไปไปไปจังเลยแล้วให้ให้อันนั้นเด้อลูกอีลุงแล้วเอิ้นแม่เด้อ
ไป เอาหูเพราะว่าเราถ่ายรูปไว้เด้ นั่งแถวนี้ได้นี่มันห่มนี่ดิเลย มันสินั่งก็ได้ เอาใส่ดิ้งเบิ่งดู
งามก็สิส่งคืนโลด
โอ้คนงามเนาะ
บ่บ่งามสิส่งคืนเด้อ
งามถ้าฮู้จะได้ก็งาม
เสียลึง โอ้ยพี่น้อง แผ่นหนึ่งสาวพันสลิงได้งามนะ คือว่ามีสามแผ่นแม่นบ่ทั้งเบิดนะโอ
นี่
้
ใช่ครับ
เสียลิงเบิ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้มันก็แดด แดดแห้งเมื่อยแล้ว
จะเป็นวินแล้ว
สลิงเพิ่นสิเป็นวินเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปพักผ่อนตอนบ่ายแลงๆแล้วสิไป เลาะต่อเนาะ จักสิไปทางใดก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้อง
ต้องออกไปแต่ละ
บ๊ายบายเด้อ
คือเขาเบิ่งข้างขาวนะ